นี่พี่น้อง ปลาขาวใส ยืดนี่นะตักเอาแบบนี้เอาง่ายๆ ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครีเอเตอร์ ทุกคนสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ครับคลิปนี้ก็ มาหาคอนเทนต์ครับผม พอได้ลงเพจครับ เดี๋ยวสิกลับแล้ว สามโมงกว่าๆแล้วครับได้คอนเทนต์ วิถีชีวิตอยู่หากินอยู่เขื่อนยางพี่น้องเขื่อนยางคุยเชือก ครับหากินบนสันเขื่อนตกเบ็ดบ้านแหตักปลาตรงปลาครับ ก็ อันนั้นก็จะเป็นตก ใส่เบ็ดปลากด เบ็ดปลากดเบ็ดปลาหมูครับ ลงไปพุ่นก็จะเป็นสะดุ้งครับพี่น้องสะดุ้งพูน แต่ว่าช่วงนี้ก็เพิ่นอยากยกขึ้นหลายแล้วเพราะว่ามันบ่ถูก <laughs> มันบ่ถูกพี่น้อง มันก็จะถือช่วงเป็นบางมือครับบางมือก็ถือช่วงเช้าช่วงแลงแล้วก็ช่วงกลางวันแล้วแต่จะโอกาสจะได้ครับ <laughs> มาประท่านเพิ่นจะเคลียร์ดอก ครับ แม่ดาวเพิ่นก็ปักหลักนอนอยู่พูนครับหลังคาบ่รู้ว่าย้อนแสงมันสิเห็นบ่ ครับบรรยากาศเขื่อนเพิ่นก็ปล่อยน้ำจังซี่ทุกมื้อแหละครับ แล้วก็ ผู้ที่เพิ่นมาหาปลาเพิ่นก็ได้ขายตลอดครับ เพิ่นมีออเดอร์สั่ง อันที่เพิ่นตักปลานี่เพิ่นก็ได้มื้อละร้อยสองร้อยสามร้อยโลเพิ่นนี่พี่น้องบ่ธรรมดาเลยครับตักปลา แล้วก็ บ้านแหก็ ก็ได้เลยครับได้อยู่ แล้วก็ต้งปลาจังซี่พี่น้องต้งปลาก็ได้มื้อละสี่สิบห้าสิบโลครับ ที่ที่มันเป็นต้งแล้วก็ปลากระโดดเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเบิ่งเนาะครับ นี่ครับพี่น้อง ตรง มีอยู่หกหกตรงพี่น้อง บ่รู้ว่ามันจะเห็นบ่ครับ <laughs> แดดจ้าครับในจอนี่น้องมืดแน่ กับสองตรงนี่เพิ่นมาท่านได้กู้เอาขึ้นอยู่ครับสองตรงแล้วก็สามเอ้ยอีกข้างบน ได้หลายอยู่เด้พี่น้องเดี๋ยวบางสีมันบ่คือบ่คือบ่ได้เลยครับปลาโดดเข้าเมื่อกี้ มองโดยสายตาบ่คือได้ครับแต่ว่าได้อยู่ ประมาณโลสองโลไปเลยครับ นะครับพี่น้องเห็นปลาโดดบ่ เห็นปลากระโดดบ่ครับ นี่ ผมรู้ว่านับจากบานนี้เป็นบานที่หนึ่งหรือบานที่หกครับคุณปลากระโดดพี่น้อง เดี๋ยวไปไปเบิ่งบานที่สี่ครับมันยังโดดดี ประตูหน้าไม่อยู่หกบานพี่น้อง บานที่ห้าก็มีอยู่สี่ครับ สี่ตรง พี่น้องบานที่สี่ครับ ดีเบิ้งนี่โดดดีดีพี่น้อง คือว่าค่อยเห็นโดดหรอที่นี่ ครับ นี่เพิ่นกระตักปลาเลยพี่น้อง ตักเอา พุ่นละพี่น้อง โอ้ยบ่ธรรมดาครับคุณโอ้ย เฮียเฮียเฮีย นี่พี่น้อง ปลาขาวสวย เออนี่นะตักเอาแบบนี้เอาง่ายๆ เอาง่ายๆครับเอาง่ายๆสะอ่อนปะ เออแต่สะอ่อนเนาะ